แล้วครับพงศกรแปยอครับ เวลาในรอบคัดเลือกดีที่ น่าหวั่นเกรงไม่ได้ครับเรามาลุ้นกันครับ พิเชษกรุงเกตอยู่ในลู่ที่สองนะครับขณะที่พงศกรอยู่ในลู่ที่หก ไปแล้วครับ ออกสตาร์ทไม่ค่อยดีครับพงศกรแต่ว่าดูครับ มีลาคาตอสขึ้นมาครับพงศกรก็ขึ้นมาครับเอาละครับพงศกรครับพงศกรแปยอครับโอ้โหไปแล้วครับ
โอ้โห ขาดแล้วนะคะ ตอนนี้ทิ้งแล้วนะคะ
ไปแล้วครับเหรียญทองครับ
อื้อหื
สุดยอดจริงๆครับยกล้อโชว์เลยครับโอ้โห
อ
พงศกรออกตัวทีหลังนะครับแต่ว่าดูครับโอ้โหสโตรกของพงศกรนี่ มาแบบ จ้วง <laughs> โอ้โหแล้วเข้านี่หนึ่งช่วงคันรถเลยนะครับ
ถือได้ว่าทิ้งทิ้งคู่แข่งเลยนะคะ
ใช่ครับโอ้โหเป็นความสุดยอดของ เจ้ากรนะครับ สี่จุดสองศูนย์